นึกว่าเสียงอะไร มายกรถนะครับ จอดเสียตั้งแต่5 โมง เรียกช่างมาแล้วก็ ไม่ติด ก็เลย ต้องเรียกรถยกมายก รถอีซู 4 ประตู ผมนึกว่าเสียงอะไรวือวือวืออยู่ น่าจะเป็นที่กล่องนะครับ ค่ารถยกนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับกิโลเมตรละ800น่าจะเป็นคนทางอื่นนะครับ ถ้าคนแถวนี้เขาซ่อมแถวนี้แล้วแหละ เป็นคนที่อื่นก็เลยต้องเรียกรถยกเอาไปซ่อมที่บ้านเขา ผมเห็นจอดตั้งแต่5 โมงเย็นแล้ว พอเรียกช่างมาดู ช่างมาดูก็ดูโน่นดูนี่สตาร์ทดูก็ไม่ติดนะครับ แบตก็เต็มนะ แต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติด น่าจะหลักๆเลยนะกล่องนะ กล่องอะไรไอ้กล่อง ECU กล่องควบคุม กล่องควบคุมจ่ายไฟจ่ายน้ำมัน โชคดีนะครับที่ยังเป็นชุมชนอยู่ถ้าไป ต่างจังหวัดนี่โอ้ลำบาก ยิ่งไปเสียกลางทางนี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับ ค่ารถยกนี่กิโลเมตรละ800 เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ยก แค่ยกหัวขึ้นแล้วก็ลาก ไปแล้วครับ ยกแต่ล้อหน้า เรียบร้อย